นะคะ ผู้ที่ถือป้ายโรงเรียนก็คือนางสาวสุวรรณภานวลนอก นางสาวพรนิภาทัพละครดรัมเมเยอร์ของเราก็คือนางสาวณัฐพรบุรมศรี ผู้ควบคุมขบวน ก็ นำโดยท่านผู้จัดการสงกรานต์สุภารงค์และคณะครูโรงเรียนแกดำวิทยาคารค่ะ ก็ขอขอบคุณโรงเรียนแกดำวิทยาคารมากนะคะ ที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ขบวนสวยงามมากค่ะ มีป้ายโรงเรียนนะคะ มีคทากรและวงดุริยางค์ที่สวยงามมาก ซึ่งเป็นสีสันของการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของสพม.มัธยมเขต 26 มากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ขบวนนี้ด้วยค่ะ
ขบวนที่ตามมานะคะ คือขบวนจากโรงเรียนเขาใหญ่พิทยาสารค่ะ ซึ่งนำโดยท่านผู้ในการสำรวยทินพิษค่ะ
สำหรับป้ายโรงเรียนของโรงเรียนเขาใหญ่วิทยาสรรนะคะ นางสาวโสรยาโคตรอิน นางสาวธนนิการชัยชนะ ผู้ที่เชิญพานพุ่มนะคะ นายวิทยวัฒน์เพิ่มพูน นางสาวรัตนานาสุริวงศ์ นะคะ ต่อจากนั้นก็จะมีป้ายยาเสพติดนะคะ ผู้ถือป้ายก็คือนางสาวกมลวรรณนาสุริวงศ์ นางสาวลัคนาศรีเมือง ผู้ที่ถือธงชาติก็คือนักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนเขาใหญ่วิทยาสรรทั้งหมด 13 นายนะคะ นำโดย